คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม กลับไปที่สายของคุณเลมครับสวัสดีครับคุณเลม
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับโอ้โหเสียงคุณเลมทำไมเบาจังเลยอ่ะ
เสียงเบาแล้วครับ
เบามากคุณเลมเบาเบาแบบเบาเลยอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้คุณเลมใช้ small talk อยู่หรือเปล่า
ไม่ครับตอนนี้ก็ถือสายคุยปกติครับ
ไม่ได้ใช้ speakerphone ด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ครับ
เอาโทรศัพท์ใกล้ๆปากกว่านี้ได้ไหมฮะ ขออนุญาต
อ๋อตอนนี้แนบเลยนะครับ
แนบเลยใช่ไหมน่าจะดีขึ้นคุณเลมตอนนี้โทรมาจากแถวไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ปทุมธานีครับ
อยู่ที่ปทุมธานีโอ้โหเสียงค่อนข้างที่จะเบามากๆเบาเลยอ่ะ
พี่แจ็คครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อันเนี้ยดัง
เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกดีกว่าครับ
โอ้อันนี้ดังเลย
ครับสักครู่นึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ได้ครับได้ครับแต่ตอนนี้ดังแล้วนะ
พอดีแฟนอยู่ในห้องนะครับ
อ๋อโอเคต้องแอบแอบคุยแฟนหลับใช่ไหม
ครับผม ครับผม
แต่ตอนนี้เสียง
โอเคตอนนี้พี่แจ็คได้ยินชัดไหมครับ
โอ้โหเสียงเหมือนนั่งอยู่ในห้องส่งเลยฮะ
อ๋อโอเคครับตอนนี้ผมออกมาอยู่หน้าห้องแล้วครับ
แจ๋วเลย แจ๋วเลยขอบคุณมากคุณเลมรบกวนนิดนึงนะ
ครับผม ครับผม
นะฮะคุณเลมกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
เคยโทรไปเล่ากับพี่แจ็คสองเรื่องอะครับ
นานยัง
น่าจะประมาณปีกว่าๆแล้วครับ
โอ้นานแล้วนะ เรื่องล่าสุดที่เราคุยกันเรื่องอะไรคุณเลม
ครับ เป็นเรื่องที่ผมได้ยินมาจากเพื่อนนะเพื่อนเล่าให้ฟังเป็นเรื่องสัมภเวสีข้างวัดนะครับ
ชื่อเรื่อง เรื่องสัมภเวสีข้างวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคครั้งนี้เนี่ยคุณเลมมาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่คุณแม่แล้วคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็นเรื่องที่แม่ได้รับเรื่องมาเนี่ยจากคนที่รู้จักกันโดยตรงแล้วก็เพื่อนๆที่รู้จักกันในแวดวงกลุ่มเพื่อนที่เล่นกันในหมู่บ้านนะครับเขาเล่าให้ฟัง
อืม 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 ครับ ครับ
ครับผม
ได้เลยครับคุณเลมเรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องของอาถรรพ์อาเพศที่ว่านี้ครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานนะครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ฟังสดในตอนนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ฟังที่อาจจะมาฟังย้อนหลัง แล้วก็สำคัญครับคืนนี้ครับทุกท่าน หลายๆคนอาจจะกำลังเดินทางอยู่แล้วก็ฟังสดอยู่ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับผมทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ
ถูก ใช่ เยี่ยมเลย เออโอเคครับผม
ครับผมมีคำถามถามนึงครับพี่แจ็คผมอยากถามพี่แจ็คว่าพี่แจ็คเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ ผาแดงนางไอ่ไหมครับ
เคยได้ยินชื่อแต่ผมไม่ได้รู้ลึกถึงข้อมูลแต่เคยได้ยินชื่อนี้
ครับผมเรื่องราวเนี่ยครับมันถ้าเอาจริงๆมันเป็นตำนานที่เล่าขานกันมานะครับ
ครับ ครับ
จนเป็นหมู่บ้านของผมเกิดขึ้นมาแล้วก็มี จะพูดว่ายังไงดีเขาทำคูกั้นน้ำ
อืม
จากหนองหาน สู่หมู่บ้านผมครับเพื่อไม่ให้น้ำจากหนองหานเนี่ยไหลเข้ามา
ครับ
ท่วมที่หมู่บ้านผมครับ
ครับ
แล้วทีนี้มันมีตำนานครับไอ้หนองหานที่ว่าเนี่ยครับ ทุกๆปีครับจะต้องมีคนเสียชีวิตเหมือนสังเวยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยครับมันเริ่มตั้งแต่มี สามพี่น้อง ที่ ไปกับคุณตาคุณยาย สมัยนั้นนะครับคุณตาคุณยายเนี่ย ได้พาหลานๆเนี่ยออกไปที่ทุ่งนาแล้วก็ไปที่บริเวณหนองหานเนี่ยครับ
ครับ ครับ
คือในปีนั้นน้ำในหนองหานเนี่ยมันลดลงทีนี้พื้นดินบริเวณที่ มันเป็นป่านะครับมันแห้งแล้วก็มันจะเป็นเศษไม้ครับตากับยายคู่เนี้ยก็เลยพาหลานๆไปเล่น
อืม
ไปด้วยแล้วก็ตากับยายเนี่ยจะไปตัดไม้นะครับตัดฟืนเนี่ยครับมาไว้เพื่อทำอาหารนะครับ
ครับ
ทีนี้บริเวณนั้นครับ มันมีแมคโฮได้มาขุดเอาดินตรงนั้นนะครับไปถมที่อื่น
อืม
แล้วบริเวณตรงนั้นนะครับแมคโฮได้ขุดไว้ความลึกเนี่ยประมาณ 2-3 เมตร
อืม
มันก็เลยยังมีน้ำขังอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
หลาน3คนเนี่ย ที่ไปกับคุณตาคุณยายเนี่ยจะมีอายุไล่กันนะครับผมจะเรียกว่าน้องหนึ่งน้องสองน้องสามแล้วกันนะครับ
ครับ
น้องหนึ่งเนี่ยเป็นพี่คนโตน้องสองเป็นพี่คนรองและน้องสามเป็นพี่คนเล็กนะครับไอ้น้องคนเล็กนะครับ
ครับ
น้องหนึ่งกับน้องสองเนี่ยเดินเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วก็น้องสามเนี่ยก็เดินตามพอดีน้องหนึ่งกับน้องสองเนี่ยทำเรื่องไปเห็น เหมือนแอ่งน้ำเล็กๆครับก็เลยชวนกันว่าเฮ้ยเราไปเล่นน้ำดีกว่า
อืม
ทีนี้น้องหนึ่งกับน้องสองได้เดินไปเล่นบริเวณน้ำตรงนั้นมันจะมีบริเวณที่มันตื้นนะครับ
ครับ
บริเวณที่มันตื้นมัน น้ำจะประมาณ ไม่เกินหัวเข่าอะครับของเด็กนะครับ
อืม อืม
ทีนี้เล่นไปสักพักหนึ่งน้องสามเนี่ย เดินตามมาทีหลัง
ครับ
พอดี สบโอกาสน้องหนึ่งก็เลย หันมาตะโกนเรียกน้องสามน้องน้องมาเล่นน้ำกัน
อืม
จังหวะนั้นครับ น้องคนที่สองครับ ได้ตกลงไปในหลุมนั้นครับ
อืม
เด็กครับผมยังไงก็ว่ายน้ำไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
พยายามตะเกียกตะกายที่จะขึ้นมา
อา
พี่คนโตคือน้องหนึ่งเนี่ยก็พยายามจะช่วยน้องแล้วก็เอื้อมมือจะไปช่วยน้อง ตัวเองก็เลยพลัดตกลงไปด้วยครับ
อา
กลายเป็นว่าตอนนี้ตกทั้งสองคน
ครับ
แล้วน้องสามคนสุดท้ายเนี่ยครับกำลังจะเดินไปหาพี่พอดีเห็นพี่ตกน้ำด้วยความเป็นเด็กครับไม่เข้าใจว่าพี่เนี่ยกำลังจะจมน้ำหรือพี่กำลังสนุกกัน
อืม อืม
กำลังจะเดินไปถึงครับอยู่ดีๆมีคุณตาครับ เดินมาข้างหลังครับแล้วก็มาจับบ่าของน้องไว้ครับ
ครับ
แต่คุณตาในที่นี้ครับไม่ใช่คุณตาของน้องนะครับ น้องบอกว่าเป็นคุณตาที่ใส่ชุดสีขาว
อืม
แล้วก็ผมยาวๆหนวดยาวๆผมสีขาวเหมือนกันหนวดก็สีขาว
ครับ อืม
เหมือนคนปฏิบัติธรรมในวัด อันนี้ฟังจากคุณตาคุณยายของน้องนะครับที่ฟังน้องเล่าในเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับ
ครับ ครับ
มาจับบ่าแล้วก็บอกน้องว่า เองไม่ต้องไปมันยังไม่ถึงคราวของเอง
อืม
คราวนี้มันเป็นคราวของพี่เองทั้งสองคนเองกลับไปหาตากับยายเองซะ
อืม
หลังจากนั้นน้องสามก็เลยวิ่งไปหาคุณตาคุณยายครับไปบอกว่าพี่หนึ่งกับพี่สองเล่นน้ำอยู่ตรงนู้น
ครับ
คุณตาคุณยายก็เลยรีบเดินไปดู หลังจากที่คุณตาคุณยายเดินไปดูเด็กทั้งสองคนครับ
อืม
น้องหนึ่งน้องสองก็ได้จมน้ำเสียชีวิตแล้ว
ครับ
ก็เลยพากัน เข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็ไปเรียกคนเรียก แจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านก็เลยแจ้งมูลนิธิแจ้งตำรวจอะไรมาเอาศพน้องขึ้น
อืมอืม อืม
พอเอาศพน้องขึ้นมาแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาปกติครับ
ครับ
แต่เด็กสมัยนั้นนะครับไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังเป็นอยู่ไหมครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเด็กสมัยนั้นเขาจะ
อืม
ไม่เผานะครับเขาจะฝัง
อืม
ซึ่งฝังในที่นี้ก็คือ ทำเป็นซองเก็บศพ
ครับ
ที่เอาท่อน้ำอะครับ
อืม
เอามาต่อกันพอดีให้พอดีตัวเด็กนะครับแล้วก็ปิดหัวปิดท้าย
ครับ
ถ้าเป็นภาษาอีสานทางภาคอีสานเลยนะครับเขาจะเรียกว่า เบ้า
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่แจ็คเคยได้ยินหรือเปล่านะครับ
เคยครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะเอาไว้เก็บศพคนที่โทษนะฮะคือเสียชีวิตผิดธรรมชาติหรือว่าตายโหงซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่า
ใช่ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ครับ หลังจากเสร็จพิธีของน้องสองคนนี้แล้ว
อืม
ผ่านก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้น2
ครับ
เดือนครับผม ได้มีพระ แปลกผมไม่ชื่อว่าพระแปลกก็แล้ว
อืม
กันนะครับเพราะว่า ผมอ่ะไม่ทราบว่าพระองค์นี้ชื่ออะไร
ครับ
เป็นพระแปลกที่ใส่สบงสีเข้มกว่าสีพระปกตินะครับ
อืม
แล้วก็ สักยันต์เต็มตัวครับ
ครับ
พูดภาษาไทยได้แต่เวลาสวด เป็นภาษา เหมือนภาษาเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาเขมรหรือภาษาทางไหนนะครับ
อืม ครับ
เข้ามาธุดงค์มาอยู่วัด ทางเข้าหมู่บ้าน
อืม
ทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นทางที่ออกไปป่าช้าของหมู่บ้านผมนะครับมันจะมีวัดอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
ธุดงค์มาแล้วก็มาจำวัดตรงนั้น แล้วก็จะมีคนในหมู่บ้านเนี่ยครับไปทำบุญตักบาตรกันก็เลยไปเห็นพระรูปเนี้ย
อืม
ว่ามาจำวัดที่นี่ แล้วก็มี2 คนครับ
อืม
ที่เป็น ตัวละครสำคัญผมจะให้ชื่อว่า A กับ B แล้วกันนะครับ
ครับ
คือ A เนี่ย จะเป็นคนมีอายุแล้วประมาณ40ถึงเกือบจะ50นะครับ
อืม
เป็นคนที่ติดเหล้า ใครใช้อะไรก็ทำขอให้มีเหล้าให้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วน B เนี่ยจะเป็นเด็กประมาณ ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ 14-15 ปีนะครับ
อืมอืม
ครับผม A กับ B เนี่ยก็อยู่ในวัดนั้นแหละครับคอยปฏิบัติรับใช้ทั้งพระทั้งเณรนะครับ
ครับ
แล้วก็ พระรูปนั้นนะครับคือพระแปลกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของเด็กสองคนที่จมน้ำเสียชีวิตเนี่ยมาจากไหนนะครับ
อืม
เรื่องก็เพิ่งผ่านมา2 เดือนหรืออาจจะมีชาวบ้านที่ไปทำบุญตักบาตรเขาเล่ากันแล้วเผอิญว่าพระองค์รูปเนี้ยนะครับไปได้ยิน
อืม ครับ
ก็เลย บอกว่าเนี่ยพวกโยมเนี่ยอยากจะได้หวยไหมอยากจะได้เลขไหม
อา อา
ก็เลยมีการว่าถ้าอยากจะได้นะ เดี๋ยวอาตมาเนี่ยจะช่วย
อา
หลังจากนั้นครับพี่แจ๊ค พระแปลกรูปเนี้ยครับก็เลยได้วาน นายเอกับนายบีเนี่ยครับ
อา
ด้วยค่าจ้างเป็น เหล้า1 ขวดนะครับแล้วก็เงิน100 บาท
อืม
บอกว่า ปะ ตามอาตมามาป่าช้าอยู่ตรงไหน
อา
พากันไป3 คนครับพี่แจ๊ค
ครับ
ไปขุด มันจะขุดขึ้นมาก่อนนะครับเขาฝังเบ้าด้วยนะครับเขาไม่ใช่ว่าทำเบ้าไว้เฉยๆนะครับ
อืม ครับ
ขุดขึ้นมานิดนึงครับ พอให้ เปิดหน้าดินนะครับแล้วก็กระเทาะเบ้าตรงนั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วทีนี้ ให้นายเอกับนายบีเนี่ย ใช้จอบครับ
ครับ
ตัดหัวกะโหลกของเด็กทั้งสองครับ
อ้อๆ
หัวกะโหลกหนึ่งเนี่ยครับโดนตัดบริเวณคอ
ครับ
อีกหัวกะโหลกหนึ่งครับโดนตัดบริเวณขากรรไกร
อา
คือจากตั้งแต่ขากรรไกรด้านบนขึ้นมาครับขาดแต่ว่าขากรรไกรด้านล่างยังติดอยู่กับคอนะครับ
โอ้โฮอาๆๆ
แล้วก็ได้นำหัวสองหัวนะครับของเด็กเนี่ยครับ ห่อผ้าแล้วก็ทำการกลับมาที่วัดครับเพื่อจะมาทำพิธี
ครับ
ขอหวยกันนะครับ
อืม
ทีนี้ชาวบ้านที่ขอหวยทั้งหลายครับพี่แจ๊คก็ได้พากันออกไปว่าพระองค์เนี้ยได้ของดีมาแล้ว
อืม
กำลังจะพากันทำพิธีขอหวยในคืนนี้
อืม
พวกเรารีบออกไปกัน
ครับ
ทีนี้ครับ เรื่องมันก็แดงถึงครอบครัวของน้องครับพอครอบครัวของน้องรู้ครับในคืนนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับพระก็ทำพิธีอะไรต่างๆจนเสร็จรุ่งเช้าครอบครัวของน้องก็เลยรีบไปแจ้งความ
อืม อืม
เพื่อที่จะมาดำเนินการกับพระรูปนี้ครับเพราะว่า พระรูปนี้ครับได้ไป ถ้าพูดกันตรงๆก็เหมือนขโมยศพเนาะพี่แจ็คเพราะว่ามันเป็นการที่
อืมอืม ใช่
ทำลายศพ
ครับ
ถึงจะตัดมาแค่หัวก็ช่าง แล้วทีนี้ครับพอ พระรูปนี้ครับได้ยินว่า เด็กวัดแล้วก็นายเอกับนายบีเนี่ยครับ
อืม
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่า ครอบครัวของน้องเนี่ยครับไปแจ้งตำรวจเพื่อจะมาจับ
ครับ
พระรูปนี้ก็เลยรีบเก็บข้าวเก็บของครับแล้วก็บอกว่านายเอกับนายบีเอาหัวกะโหลกเนี่ยไปทำลายทิ้งซะ
อืม
เอาไปทิ้งที่ไหนก็ได้
อืม
อาตมาจะไปแล้ว นายเอกับนายบีเนี่ยครับ นำหัวกะโหลกนี้ไปทิ้ง
ครับ
ซึ่งบริเวณที่ไปทิ้งเนี่ยยังไม่มีใครทราบนะครับ
อา
พอ นายเอกับนายบีเนี่ยครับเอาหัวกะโหลกไปทิ้งพระรูปนี้ก็ได้เก็บของเสร็จแล้วก็ กำลังจะธุดงค์ออก จากวัดนะครับออกจากหมู่บ้าน
ครับ ครับ
แต่เหมือนพระรูปนี้ครับเป็นพระมีวิชานะครับ
อืม
แกก็เหมือนจะไม่พอใจคนในหมู่บ้านไม่พอใจครอบครัวของน้อง
ครับ
บางอาจเหมือนแบบว่า เฮ้ยทำไมบางอาจมาลบหลู่ข้า
อืม
พยายามจะเอาตำรวจมาจับข้า
ครับ
คือเลยได้ปล่อยของ
อืม
เพื่อมาทำร้ายคนในบ้านในหมู่บ้านครับ
อืมอืม
ทีนี้หลังจากพระธุดงค์องค์นั้นนะครับธุดงค์หายไปแล้วนะครับตำรวจตามมาก็ไม่ทันแล้ว
อืม
แต่ไปจับนายเอกับนายบีได้ เค้นไม่นานครับนายเอกับนายบีก็เลยยอมรับสารภาพว่าทำจริงๆแล้วก็พาไป
ครับ
ที่เอาหัวกะโหลกไปทิ้ง
อืม
หาแต่ว่าหาเจอแค่หัวเดียวนะครับอีกหัวหนึ่งหาไม่เจอ
อา ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้เป็นข่าวนะครับที่จังหวัด ผมบอกจังหวัดได้ใช่ไหมครับ
อ่า ตำนานที่ตัวของคุณเลมเล่าอ่ะมันมีถูกบันทึกไว้จริงๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับมีบันทึกจริงครับ
เรื่องที่คุณเอ็มเล่าเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่ครับมันมีบันทึกครับ
อ่าโอเค ถ้ามันมีบันทึกก็พูดจังหวัดได้เลย
ครับผม
อืม
อยู่ในจังหวัดอุดรนะครับ
อืมอืมอืม
ครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นข่าวด้วยนะครับ
อืม
หลังจากพระธุดงค์องค์นั้นหายไปแล้วครับแล้วก็เรื่องคดีความเนี่ยผมก็พูดแค่นี้แล้วกันนะครับ
ครับ อืม
คดีความก็เสร็จสิ้นไป แล้วก็ภายในเดือนนั้นครับพี่แจ๊ค เริ่มมีคนทยอยเสียชีวิต
อืม
ทีละคน
อืม
แล้วก็เป็นผู้ชายนะครับเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นคน
ครับ
วัยกลางคนหรือคนมีอายุ
อา อา
ทยอยเสียชีวิตกันทีละคน
อืมอืม
คนที่ชัดที่สุดเลยว่า เสียชีวิตเพราะอะไร
ครับ
อันนี้แม่เล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
อันนี้ประเด็นสำคัญเลยว่า เหตุการณ์ตอนนั้นนะครับก่อนที่คุณลุงคนนี้คุณตาคนนี้แล้วกันครับแกก็อายุเยอะแล้ว คุณตาคนนี้ครับ ก่อนที่จะเสียชีวิต
ครับ
ประมาณ 2 ทุ่มครับพี่แจ๊ค กำลังนั่งทานข้าว กันกับครอบครัวมีทั้งลูกสะใภ้
อา
ลูกชายแล้วก็ภรรยาแล้วก็หลานอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
หลังจากที่คุณตาคนนี้ทานข้าวเสร็จก็เลยมานั่งเล่นที่แคร่หน้าบ้าน
ครับ
กับหลาน กำลังนั่งหยอกล้อกับหลานเลยประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆอันนี้
อา
คนที่กำลังทานข้าวในบ้านแกลูกหลานแล้วก็ภรรยาของแกเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
แกเหมือนอยู่ดีๆแกก็นิ่ง
อืม
แล้วก็หันหน้าไปบริเวณหน้าบ้าน
อืม
ไม่เกิน 10 วิครับพี่แจ๊ค อยู่ดีๆคุณตาคนนี้ครับ ก็ตกลงจากแคร่
อืม
แล้วก็เสียชีวิตทันทีเลยครับ ไม่มีอาการชักไม่มีอาการน้ำลายฟูมปากหรืออะไรนะครับแกตกลงจากแคร่แล้ว
เรียก อา
ก็เสียชีวิตเลยครับ
เรียกว่านั่งกินข้าวอยู่ก็คือตกลงจากแคร่ตาย
หลังจากนั่งกินข้าวเสร็จครับ
เออ อาอาอานั่นแหละ
นั่งกินข้าวบริเวณใต้ถุนนะครับแล้วก็แกก็เดินออกมานั่งบริเวณหน้าบ้านจะมีแคร่เปล่าๆนะครับ
ครับ ครับ อืมอืม อืม
แกก็อยู่ดีแกก็หงายหลังแล้วก็ตกลงจากแคร่
อืม
ตอนแรกสันนิษฐานว่าแกอาจจะคอหักหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าดูแล้วไม่ใช่ครับเพราะว่าแคร่มันไม่ได้สูง
อืม
แกแค่หลังกระแทก แต่หมอชันสูตรออกมาแล้วครับว่าแกเสียชีวิตว่าหัวใจล้มเหลว
อืมหัวใจล้มเหลวครับ
ใช่ครับหลังจากคุณตาคนนี้เสียก็มีคนเสียชีวิตหลังจากคุณตาคนนี้อีก2 ศพ
อืม
นะครับซึ่งศพสุดท้ายเนี่ยเป็นวัยรุ่น ตอนนั้นผมก็รู้จักนะครับว่าแกชื่ออะไรแต่ว่าผมไม่ขอเอ่ยนามแกแล้วกันนะครับ
ครับ
แกเสียชีวิต ศพแกเนี่ยครับ ปากเขียวเล็บเขียวนะครับ
อืม
อันนี้เป็น ถ้าสมมติว่าถ้าพูดถึงคนที่เล่นของก็จะบอกว่าโดนของแต่ว่าอันเนี้ย
ครับ
มันก็พูดได้ยากว่าเขาโดนของจริงหรือเปล่า
อา
นะครับ แล้วผมฟังจากแม่ที่แม่เล่าให้ฟังเนี่ย อาการแบบนี้สาเหตุที่เกิดขึ้นแบบนี้แม่บอกว่ามันเป็นหาก้อม พี่แจ๊ครู้จักหาก้อมใช่ไหมครับ
รู้จักครับ
ครับน่าจะมี
อา
ผู้เล่าเคยมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับเรื่องหาก้อม
อาอา
หาก้อมเนี่ยก็เหมือนพูดตรงๆก็คือปอบนะครับ
เป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็นพญาปอบเหมือนกันเปล่า
ปอบในที่นี้คือ ใช่ครับเป็นปอบที่มีวิชาเก่งมาก
อืมอืม ครับ
ก็เลยตีความว่าพระรูปนั้นเองหรือเปล่าที่เป็นปอบ
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้หลังจาก คนในหมู่บ้านเนี่ยเสียชีวิตไปทั้งหมด7ศพนะครับ
อืม
หลังจากนั้นประมาณ1 สัปดาห์
อืม
ชาวบ้านก็เลยไม่ไหวแล้วกลัว ก็เลยรวมตัวกัน ลงขันก็คือ แชร์เงินกันนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไปจ้างพระอาจารย์เกจิ
อา
ที่อยู่ในอุดรนี่แหละครับ
ครับ
ผมไม่บอกเอ่ยนามท่านแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
เข้ามาทำพิธีครับผมเข้ามาทำพิธีเป็นพิธีใหญ่ในหมู่บ้านเลยครับจะมีการโยงสายสิญจน์ทุกหลังคาเรือนครับแล้วก็มีการสวด
อืม
มีการให้ของศักดิ์สิทธิ์เอาไปไว้หน้าบ้านไว้กัน
อืม
มีการให้ ฝ้าย มาผูกข้อมือนะครับ
อืม
ทุกๆคนนะครับ ตอนนั้นผมก็ศึกษาอยู่ในตัวจังหวัดนะครับผมอาทิตย์หนึ่งผมจะกลับมาบ้านทีหนึ่งคือผมก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรครับ
ครับ
สาเหตุที่มันเกิดคือก็มันเหมือนเหตุการณ์ปกตินะครับพี่แจ็คมันคนบ้านนอกครับมันเหมือนเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ
อืม อืม
ก็เลยไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันสักเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องขึ้นมาแม่มาเล่าให้ฟังบวกกับวันหยุดผมไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านเพื่อนก็มีพ่อกับแม่เขาก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้นู่นนี่นั่นนะ
อืม
เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เลยไหนลองเล่าให้ผมฟังจริงๆที่ว่ามันเป็นยังไงบ้างผมก็เลยรับฟังเรื่องนี้มาจากหลายๆคนแล้วก็แม่ของผมเองนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
หลังจากที่ทำพิธีใหญ่ในหมู่บ้านเพื่อจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากหมู่บ้านไปนะครับหลังจากนั้นครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนเสียชีวิตก็ไม่มีแล้วครับ
ครับ อืม
อาจจะมีคนเสียชีวิตก็จะเป็นคนแก่ที่เสียชีวิตจากโรคชรา
ครับ
นะครับ รู้สึกตอนนั้นหมู่บ้านกำลังจะดีขึ้น
อืม
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่ น่ากลัวเกิดขึ้นมาอีก
อืม ครับ
ครับหลังจาก เรื่องนี้ครับผมขอยิง teaser ไว้ก่อนนะครับมันจะเป็นเรื่องต่อไป
อืม เอาต่อไปเลยได้ไหมอ่ะมันสั้นเลยนะอันเนี้ย
มันสั้นเหรอครับพี่แจ๊ค
เออมันสั้น ยังรู้สึกไม่อิ่มมันต่อได้นะ เออ
<laughs> เรื่องต่อไปเนี่ย
ครับ
มันผมต้องไปเรียบเรียงก่อนนะครับเพราะว่า
อืมอืม
ผมต้องโทรไปถามแม่ก่อนนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันต้องไล่มาจากจุดไหนเพราะว่า
อืม อ๋อ ครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมก็เจอด้วย
อืม
แต่ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับหลังจากที่บุคคลที่ผมจะเล่าถึงเนี่ย
ครับ อ่า
ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วผมก็ได้ประสบพบเจอเหตุการณ์แปลกๆประมาณนี้ครับพี่แจ๊คแต่ว่าผมต้องขออนุญาตว่า
ครับ อืม ครับ
ต้องโทรไปปรึกษา
อืม
และ รับฟังเรื่องจากแม่อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
อืมอืม ครับแล้วเมื่อกี้ตอนแรกที่คุณเลมถามถึงเรื่องเกี่ยวกับผาแดงนางไอ่เนี่ยมันเชื่อมโยงกับไอเหตุการณ์นี้ยังไงอ่ะ
ครับ ก็คือตำนานผาแดงนางไอ่นะครับพี่
อ่า
แจ๊ค
ครับ
ตำนานผาแดงนางไอ่เนี่ยมันเป็นตำนานที่กำเนิดหนองหานเนี่ยครับ
อืม
ผาแดงนางไอ่เนี่ยมันเป็นตำนานนะครับเหมือนเรื่องเล่ารามเกียรติ์อย่างเงี้ยครับผม
อืม รู้รู้รู้ อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องแต่งนะครับ
อ่า
แต่ว่ามันเขาจะบอกว่ามีตัวละครเอกก็คือผาแดงนางไอ่
อืม
แล้วก็มีพญาก็คือเจ้าเมือง
ครับ
ก็คือเป็นเมืองที่อยู่หนองหานเนี่ยครับ
อันนั้นเข้าใจ
อันนี้ถ้าครับผมถ้าผมเล่าผิดเล่าถูกประการใดอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเกิดไม่ทันจริงๆแล้วก็ผมเป็นคน
อืม อ่า อ่า
ครึ่งเก่าครึ่งใหม่อะครับเกิดในยุคนั้นนะครับ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนคุณเลมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะเรามาทำความเข้าใจกันใหม่ก่อนตอนแรกตอนที่เราเริ่มเปิดกันใหม่ๆตอนแรกคุณเลมถามถึงเกี่ยวกับเรื่องของผาแดงนางไอ่ถามผมว่าพี่แจ็ครู้จักผาแดงนางไอ่ไหมผมก็บอกอ๋อผมรู้จักแต่ผมไม่รู้ตำนานลึกๆแล้วคุณเลมก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
แล้วก็ ครับ
ซึ่งผมก็เลยถามว่าไอ้ตำนานที่หมู่บ้านเนี้ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับผาแดงนางไอ่
อ๋อครับผม อ๋อครับคือตำนานของอาถรรพ์ของหมู่บ้านเนี่ยก็คืออาถรรพ์ที่หนองหานเนี่ยครับจะต้องมีคนสังเวยชีวิตทุกๆปี
อ่า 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 ครับ
ทีนี้เรื่องมันก็เกี่ยวเนื่องกับผาแดงนางไอ่คำว่าผาแดงนางไอ่ก็คือ
อืม
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนะครับ
อืม
คู่รักกัน
อืม
แล้วทีนี้มันเป็นสมัยก่อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่าตำนานมาว่ามีเจ้าเมือง
อืม อืม
มีลูกสาวที่สวย
อืม
ทีนี้ก็จะมีการเลือกคู่
อืม
เผอิญว่า เรื่องราวเนี่ยครับดังเข้าไป
อืม
จนถึงหูของ นาคราชตนหนึ่ง
เออเดี๋ยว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 
นาคราชตนเนี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลมเดี๋ยวนะคือ <laughs> ผาแดงนางไอ่หนองหานสกลนครถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าแต่ที่คุณเลมเล่าหมู่บ้านเมื่อกี้มันคืออุดรธานี
คือหนองหานเนี่ยพี่แจ๊คหมู่บ้านผม
อ่า อ่า
มันก็เป็นเขาก็เรียกว่าหนองหานเหมือนกันนะครับ
อ่าอ่า แล้ว
ถ้าเป็นสกลนครเนี่ยจะเป็นคำชะโนดหรือเปล่าครับ
อืม ฮะคำชะโนดมันอยู่อุดร
ใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
หนอง <laughs> หนองหานน่ะอยู่สกลนครแต่คำชะโนดน่ะอยู่อุดร
อ๋อครับเดี๋ยวผมรบกวนพี่แจ็ค
<laughs> เออ เออ
รบกวนพี่แจ็คฟังผมสักนิดนึงครับมันเป็นเรื่องราวไม่ยาวครับก็คือเจ้าเมืองเนี่ยมีลูกสาวที่สวยแล้วก็จะมีการเลือกคู่เรื่องราวก็เลยดังไปถึงหูนาคราชตนหนึ่ง
อ่าอ่า อ่า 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 ครับ
นาคราชตัวนี้ก็เลยแปลงกายมาเป็นกระรอก
อืม
เผือกจะใหญ่กว่ากระรอกปกติทั่วไป
ครับ
ทีนี้ พอดีนายพรานของเมืองเนี่ยครับไปเจอกระรอกตัวนี้ก็เลยจับกระรอกตัวนี้มา
อ่า อ่าอ่า
พอจับกระรอกตัวนี้มาได้ก็คือ
อ่า
ฆ่ากระรอกตัวนี้แล้วก็
อ๋อโอเคนิดนึงขอแทรกนิดนึงเขาบอกอุดรก็มีหนองหานโอเคอ่าโอเค
นำ เนื้อมาถวาย ครับ ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็
อืม
นำกระรอกตัวนี้ครับมาชำแหละแล้วทำอาหารกินกันทั้งหมู่บ้าน
อ่า
เจ้าเมืองเนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ยเจ้าดีนะอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวข้าจะ
อ่า อ่า
ยกตำแหน่งนู้นนี่นั่นให้เจ้า
อืม
ให้กับนายพรานนะครับ
อืม
ทีนี้ก่อนที่นาคราชตัวนี้
อืม
ที่แปลงจำแลงแปลงกายเป็นกระรอกเผือกเนี่ยครับ
อืม
ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับ
อ่า
พญา นาคราชตัวนี้ก็เลยอธิษฐานว่า
อืม
หากใครทำลายชีวิตข้าขอให้บ้านเมืองมันล่มจมอยู่ใต้เมืองบาดาล
อืม อ่า
แล้วก็ใครที่กินเนื้อข้าขอให้มันกินไม่รู้จักหมดจากสิ้นกินหนึ่งคำให้มันเพิ่มมาอีกเป็นสองคำ
อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
เมืองหนองหานเนี่ยครับก็เลย โดนสาปแล้วก็น้ำก็เลยท่วมเมืองเนี่ยครับจนกลายเป็นตำนานหนองหานนะครับ
อ่า อ่าอ่า ครับ
ครับผมอันนี้เป็นเรื่องสั้นๆนะครับแล้วก็หนองหานเนี่ยครับทุกๆปีครับต้องมีคนสังเวยชีวิต
อืม อืม
นะครับให้กับหนองหานแห่งนี้ครับ
อ่า อ่า
ครับผมเรื่องประมาณนี้ครับ
แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ
ครับ
ใจความสำคัญที่ผมถามก็คือไอ้เรื่องที่คุณเลมเล่ามาเกี่ยวกับอาถรรพ์หมู่บ้านเมื่อกี้ที่คุณเลมเล่าเมื่อกี้
ครับ
มันเกี่ยวอะไรกับผาแดงนางไอ่ไม่เกี่ยวกันถูกไหม
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวครับแต่ผมพูดถึงเฉยๆว่า
อ้าว อืม
พูดถึงเฉยๆว่าพี่แจ็คพอจะรู้จักเรื่องนี้ไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นต้นกำเนิดของอาถรรพ์หนองหานเนี่ยครับ
อืม อืม เรื่องของผาแดงนางไอ่
ครับผมมันเกี่ยวกัน ใช่ครับเป็น
อ่า
ตำนานเกี่ยวกับ หนองหานเนี่ยครับก็เลยกลายเป็นอาถรรพ์ให้ว่าผู้คนเนี่ยต้องมาเสียชีวิตหรือสังเวยเนี่ยครับทุกๆปีครับ
อ่า อ๋อโอเคก็คือผาแดงนางไอ่มันก็จะเป็นตำนานของทางจังหวัดเขา
ครับผม
ส่วนในหมู่บ้านที่คุณเลมกำลังเล่าอยู่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งที่อยู่ในหนองหานอุดร
ใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆกับผาแดงนางไอ่เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผมอาจจะเรียบเรียงเรื่องไม่ถูกครับ
อ๋อ อืมโอเค
พอดีผมไม่ ครับผม
อ่าโอเคเท่ากับว่าคุณเลมกำลังจะบอกว่าไอ้อาถรรพ์หมู่บ้านเนี้ยมันคือส่วนหนึ่งในอาถรรพ์ของหนองหานอุดรที่มักจะมีอาเพศมีคนตายอยู่ในหมู่บ้านนี้
ใช่ครับ
อ่าโอเคผมก็ว่าเอ๊ะมันไปถึงผาแดงนางไอ่ได้ไงโอเคเข้าใจละ เออโอเคโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในส่วนของเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากที่มีการแก้เขาเรียกว่าแก้อาถรรพ์ของหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเหมือนหมู่บ้านแห่งเนี้ยจะสงบสุขแต่มันไม่สงบสุข
ครับผม
มันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องจากนี้
ครับ ครับผมมันจะเป็นเหตุการณ์ของใช่ครับมันเป็นเหตุการณ์ของคนในหมู่บ้าน
ถูกไหม อืม อืม อืม
เอาพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับว่า
อืม อืม
มีเหตุการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ได้เสียชีวิต เพราะ
อืม
กินของผิดสำแดงแล้วผู้หญิงคนนี้แกก็ท้องได้7
อืม
เดือนไปครับ
อืมโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณเลมไปเรียบเรียงมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้พวกเราฟังอีกทีถูกไหม
ครับผม ครับผม
โอเคได้ครับเพราะฉะนั้นรอฟัง นะคราวหน้าค่อยๆเรียบเรียงมา หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android